คนร้อยประเทศ จะมีตัวแทน Miss Wellness World จากประเทศของตน มาร่วมในกระบวนการนี้ โดยที่เรามีคณะกรรมการนานาชาติอยู่ร้อยประเทศ แล้วก็จะมีผู้แทนประเทศต่างๆ ที่จะมีโอกาสได้คัดสรรประกวดคนซึ่งเป็นตัวแทนประเทศนั้นๆนะครับ จนมาถึงรอบสุดท้ายประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ประเทศ เพื่อจะได้อยู่บนเวทีในวันสุดท้ายได้ ได้ในเวลาที่จำกัดในการถ่ายทอดนะครับ เราก็จะมีการเอาคนเหล่านี้เนี่ยมาประกวดกัน เพื่อจะได้ Miss Wellness World คนสำคัญที่จะเป็นคนที่เป็นทูตสุขภาพระดับโลกที่ชนะเลิศจากการแข่งจากทุกประเทศ ในช่วงที่ผ่านมาเราได้จัด Miss Wellness World Thailand มาหลายปี ปีแรกนั้นก็มีจอยนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ได้ชนะเลิศเป็น Miss Wellness World Thailand มาแล้ว ปีที่ผ่านมาก็มี Miss Wellness World Thailand อีกคนหนึ่งนะครับ คืออลิส ซึ่งก็เป็น Miss Wellness World ปีปีที่ผ่านมา ซึ่งเราจะไปเวทีโลกทุกปีผู้ผู้ชนะการประกวด Miss Wellness World Thailand ไปอยู่กับ Miss Wellness World ประเทศต่างๆ ทุกประเทศ ซึ่งจะเกิดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับ โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจะตื่นเต้น เพราะว่ามีผู้แทนจากทั่วโลก ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเป็นกรรมการตัดสิน กรรมการก็จะเป็นผู้ใหญ่จากสามส่วนใหญ่ๆ หนึ่งฝ่ายการเมืองที่เป็นผู้นำประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรองประธานาธิบดี ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีอย่างนี้เป็นต้น และก็มีผู้แทนซึ่งมาจากสายศาสตราจารย์ด้านการแพทย์และ wellness จากทั่วโลกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นกรรมการนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่เป็นผู้ประกอบการในกิจการเกี่ยวกับ wellness จากทั่วโลกมาเป็นผู้ที่ร่วมตัดสิน เราก็จะรวมตัวกันเข้ามาแล้วก็ให้ประเทศไทยเป็นสปอตไลท์ที่ส่งไปทั่วโลกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ ที่เชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเป็นปีแรกที่ประเทศไทยได้ส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า wellness เป็นกระแสโลก และ wellness นั้นประเทศไทยจะเป็นเมืองหลวง wellness โลก และเชื่อมั่นว่ารูปเมื่อเราถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ อีกหลายร้อยปีก็จะเป็นรูปประวัติศาสตร์ เพราะว่าการประกวดนี้จะไม่สิ้นสุด จะเดินหน้าไปเรื่อยๆ จนโลกนั้นมี wellness คือมีสุขภาพที่ดีครับ
แน่นอนว่าอย่างประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเราจะมีการต้อนรับนาง งามจากทั่วโลกอย่างไรบ้างเพื่อให้เขามาไทยแลนด์แล้วเรามีการกลับไปบอกต่อให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ความจริงแล้วประเทศไทยนี้ได้เปรียบมากเพราะว่าใครๆก็อยากมาประกวดครับ ใครๆก็อยากมาประเทศไทย ผมได้ยินข่าวว่าใครๆอยากมามาก กลัวอย่างเดียวไม่ได้อยู่รอบสุดท้าย อันนี้ก็คือประเด็นที่ทุกคนหวาดกลัวและประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความน่าดึงดูด เพราะว่า เราเป็น Golden Zone Wellness ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราจัดอันดับประเทศต่างๆ เป็นร้อยประเทศในโลกนะครับว่าใครเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งประเทศไทยอยู่ใน top rate A นะครับ วันนี้เพิ่งมีการประกาศในการประชุมนานาชาติว่าด้วย Golden Zone Wellness ซึ่งประเทศไทยอยู่ใน top ของโลกร่วมกันกับประเทศอีกหลายประเทศนะครับ ที่มี ความสามารถในการแสดง Wellness ที่คนอายุยืน คนมีสุขภาพดีตอนอายุยืนและก็มีความสุข นี่ก็คือ Golden Zone ที่เราประกาศไป ดังนั้นประเทศไทยเป็นประเทศที่ใครๆอยากมาดูครับ อยากเห็น ว่าทำไมประเทศไทยมีคนอายุยืน และก็สุขภาพดีเป็น Blue Zone แห่งที่ หก ของโลกใน ห้า แห่งซึ่งมีมาใน ยี่สิบ ปี ไม่เคยมีใครเพิ่มเลยครับ มี Blue Zone แห่งที่ หก คือประเทศไทย ดังนั้นประเทศไทยกลายเป็นสิ่งจับจ้องของคนทั้งโลก และเมื่อ Wellness ถูกแสดงโดยทูต Wellness สุขสภาพ ซึ่งจะเกิดขึ้นจากทั่วโลก ก็ทำให้คนทั้งโลกอยากมา และก็อยากมาดู มามาร่วมปรากฏการณ์ใหญ่แห่งประวัติศาสตร์โลกมนุษย์ ในการที่เป็นการประกวดแบบที่ใช้หัวข้อที่มีคุณค่าทรงพลังมากกว่านางงามแบบปกติธรรมดาที่สวยเท่านั้น ซึ่งทำให้คนทั้งโลกนั้นตื่นตาตื่นใจครับ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ครับ
ด้วยความที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย ปีนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างคะแล้วสถานที่เก็บตัวหรือสถานที่การจัดการประกวดที่ไหนยังไงบ้างคะ
คอนเซปต์ของเราเป็นคอนเซปต์ที่มีความงามจากข้างในที่สะท้อนออกมาเป็นสุขภาพ wellness และก็จะเราเชื่อมั่นว่าเรามีแนวคิดในการมีวิถีชีวิต wellness อยู่ ออ่าง สิบสอง ตัว ซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นโดยหลักวิทยาศาสตร์ของสุขสภาพ ก็พิสูจน์ทั้งโลกแล้วว่าใครทำได้มากสุขสภาพก็จะดี ดังนั้นเวทีของเราจึงมีสาระมาก ที่จะไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรที่ไปซ้ำกับใครเลยทั้งโลก ในประวัติศาสตร์โลก หกพัน ปีก็มีครั้งนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าวิถีชีวิตแบบไหนจะมี wellness ด้วย สิบสอง ออ่าง เช่น ออ่างอากาศ ที่ดี อาหารที่ดีนะครับ และออกกำลังกายที่ดี อย่างนี้เป็นต้น เราก็ทำคอนเซปต์ที่แตกต่าง และตื่นตาตื่นใจกันโดยหลักวิชาการด้วย มีหนังสือเรื่อง สุวรรณภูมิแห่งสุขสภาพที่เขียนเป็นหนังสือเป็นเล่มประมาณ สามร้อย หน้า อธิบายว่าการมี wellness เกิดได้อย่างไรเพื่อคนทั้งโลกรออ่าน มีหนังสือเล่มใหม่ที่กำลังจะออกมาให้โลกเห็น คือหนังสือว่าด้วย Miss Wellness World ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการสร้างชาติครับ ดังนั้นเราก็ได้กำลังประกาศเป็นภาษาอังกฤษ หนังสือเล่มนี้จะไปสู่ทั่วโลกเป็นภาษาอังกฤษครับว่า Miss Wellness World จะช่วยสร้างประเทศชาติต่างๆได้ด้วยโดยทุกชาติ นี่ก็คือเรื่องที่เป็นตำนานที่จะเกิดขึ้นที่เป็นเรื่องเล่าที่กำลังเริ่มต้นในเดือนตุลาคมนี้ครับ
เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันทุกภาคส่วนและแต่ละท่านล่ะคะมีส่วนในการนำเสนอยังไงกันบ้าง
เจ๊ค่ะ อ่ะเริ่มจากคุณเป้ก่อนก็ได้ค่ะ
คะ ได้เลยค่ะ
การคัดสรรนางงาม
ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกองประกวดใช่ไหมคะ
อะไรนะ ค่ะ ในในการคัดสรรนางงาม ค่ะก็ตอนนี้เราก็มีการ ทำประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีการ โปรโมทไปในในระดับประเทศในระดับโลกนะคะแล้วเราก็มีการเปิดรับสมัครด้วยแล้วก็ สามารถที่จะส่ง ตัวแทนเข้ามาในจากประเทศต่างๆได้ค่ะ
ตอนนี้การตอบรับเป็นไงบ้างคะกับต่างประเทศต่างชาติเนี่ยค่ะเขาให้การตอบรับยังไงบ้าง
ก็ตอบรับดีเลยค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนเซปต์ของเราเป็นคอนเซปต์ที่แตกต่างแล้วก็ไม่ไม่เหมือนใครก็มีมีคำถามเข้ามาอยู่ในการที่จะเข้าใจ เวทีของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้มี reconfirm กี่ประเทศแล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็ หลายเลยค่ะเพราะว่าเรา open ในการแบบเปิดรับสมัครที่จะ ใครก็ได้ที่ในในจากประเทศต่างๆที่เข้ามาค่ะ
ผมเสริมให้นิดเดียวครับ
ค่ะ
รับโทรศัพท์แทบไม่ไหวครับ เพราะว่าเพื่อนฝูงอยู่ทั้งโลกที่ผมเนี่ย รู้จักทั้งโลกต่างก็ให้ความสนใจ แล้วก็ถือว่าประเทศไทยได้โอกาสนะครับ ที่จะเป็นซีนที่โลกจะสนใจครับ
นี่แหละค่ะ
ค่ะมดพิราวันบัตรสยามานะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสปอนเซอร์ พี อาร์ และ Marketing ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าการประกวดของเรานะคะ เราเลือกที่ภาคเหนือลำปางกับเชียงใหม่ เพราะว่าเป็นดินแดนแห่ง wellness มีเรื่องราวของ wellness เยอะมาก โอโซนสวยมาก แล้วก็ เรื่องสมุนไพรดีมาก แล้วก็อากาศดีมาก ก็เลยเป็นการพานางงามไปเก็บตัวที่นู่น เรียกได้ว่านางงามเนี่ยมาคุ้มมากๆเลย แล้วก็สปอนเซอร์ที่สนใจเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆ เพราะว่าพอเป็นเวทีโลกพอเป็นเรื่องราวของ wellness มันเป็นเทรนด์ทุกคนเนี่ยให้การตอบรับดีมาก แล้วก็มีแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์นะคะ ถ้าเอ่ยชื่อไปถ้าพี่ๆเห็นก็มีแบรนด์ใหญ่มาเยอะมากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากให้คนไทยสุขภาพดี แล้วก็มี wellness ดังนั้นเนี่ยการที่เราเองพาน้องนางงามไปเก็บตัวที่นู่น หรือการที่เราคัดสรรสปอนเซอร์มา เราไม่ใช่คัดสรรสปอนเซอร์แค่ว่าใครก็ได้ แต่อยากให้เป็นแบรนด์พรีเมียมให้คนมองเข้ามาแล้วสามารถมาใช้บริการและประทับใจจริงๆ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่า น้องนางงามหรือสปอนเซอร์ที่มาผูกกับเราอะค่ะ ได้ประโยชน์แน่นอน แล้วก็เวทีของเราก็พูดชัดเจนว่าเราเองจะเป็นกระบอกเสียงเป็น Key Opinion of Wellness ค่ะ
อย่างพี่ลูกหมีได้มาร่วม
ค่ะ
ในการเปิด Miss Wellness World ในครั้งนี้ด้วย
ในสำหรับลูกหมีนะคะ ในส่วนของลูกหมีเนี่ยก็คือเป็นที่ปรึกษาของกองประกวดค่ะ เราก็ระดม brainstorming กันค่ะเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวของนางงามเราเอง แล้วก็เรื่องของกองประกวด แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ สิบสอง อ แล้วก็รวมถึงประเทศชาติของเราค่ะ อยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี เราก็จะ brainstorming แล้วก็ปรึกษากันค่ะ
แล้วนะคะ
ค่ะ ก็จอยนะคะ ตัวแทนจากประเทศไทย Miss World Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จะเป็นตัวแทนในการประกวดเวทีโลกในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ก็หลักๆของจอยก็คือเป็นตัวแทนค่ะ ขึ้นไปประกวดทางภาคเหนือนะคะ ก็ภาคเหนือเออเชียงใหม่ลำปางก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเชียงใหม่ด้วยนะเจ้า ขอต้อนรับ Miss World ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกภาคส่วนมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้จอยเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ในเรื่องของเอ่อองค์ความรู้ด้าน wellness เพราะจอยก็ตั้งใจที่จะใช้องค์ความรู้ตรงนี้เป็นตัวการสื่อสาร ให้ทุกคนเข้าใจแก่นสารในเรื่องของ wellness ให้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนเรายังไม่รู้จักคำว่า wellness wellness คืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆ wellness ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่มันคือคุณภาพชีวิตของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ หรือว่าการใช้ชีวิตแม้กระทั่งเราหายใจนี่คือ wellness แล้ว เราหายใจแบบมีความสุขหรือเปล่า นี่ก็คือถ้าเราหายใจแบบมีความสุขนี่คือ wellness มันคือ mental health ข้างในลึกค่ะ
อยากให้ท่านฝาก โปรเจกต์ดีๆแบบนี้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพเพื่อต้อนรับสาวงามทั่วโลกในครั้งนี้ค่ะ
ผมอยากจะกราบเรียนว่าคนไหนที่รู้ตัวว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็น Miss Wellness World จากทั่วโลกนะครับ ช่วยแปลข่าวสารนี้ไปทั้งโลกว่าให้รีบมาสมัครเพื่อจะได้อยู่ในประวัติศาสตร์โลกกับเรา เพราะว่าผู้สมัครจะได้ประโยชน์นอกจากได้มาเห็นประเทศที่ดีที่สุดในการจะได้เยี่ยมชมและท่องเที่ยวแล้ว ยังมีโอกาสได้เห็นประเทศที่จะเป็นเมืองหลวง wellness โลกก็สมัครได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้ประกอบการที่อยากให้แบรนด์ไปทั่วโลก หรืออยากให้คนทั้งโลกมาใช้บริการแบรนด์ในประเทศไทย ก็อยากให้มีโอกาสได้มามีส่วนร่วม เกาะแบรนด์ของ Miss Wellness World ไปเนี่ย เชื่อมั่นว่าแบรนด์ของเราจะมีค่ายิ่งใหญ่ บนโลก กิจการของเรานั้นจะได้รับการยอมรับขานรับจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับผู้ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านอื่นๆ ไม่ว่านโยบายของรัฐนะครับ กระทรวงกรมกองและที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เป็นโอกาสทองของประเทศไทยแล้วครับ ที่ซอฟต์พาวเวอร์แท้จริงของประเทศไทยกำลังเกิดขึ้นบนเวทีโลก ผมจึงขอส่งกำลังใจความปรารถนาดีถึงทุกคน โดยเฉพาะยิ่งคนไหนที่รักประเทศไทย นะครับ และก็เกิดประเทศไทย หรืออยู่ประเทศไทยด้วยความรักประเทศไทย ขอให้เข้ามามีส่วนได้ร่วมงานกับพวกเรา ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง และวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเจอกันในงาน Finale Miss Wellness World โลก สองพันยี่สิบห้า ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาต
ค่
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
insert หน่อยนะคะ
ะ
นะคะ
ภาพนิ่งหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะถ่ายภาพนิ่ง